สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีเช่นเคยเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวจี้ใหม่พร้อม ลูกเต๋าพร้อมเลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ ไม่มีเวลาว่างนะครับ ส่วนจี้ใหม่ผมอัพได้แค่บวกห้านะฮะ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาจี้อะไรมาทำให้บวกหก ซึ่งผมก็ประเมินแล้วมันก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห่างกันสี่เปอร์เซ็นต์คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนาะ เดี๋ยวนะ เล่นสนุกแล้วกัน ตอนนี้ ก็จะสองทุ่มแล้ว น่าจะลงทันภายในวันนี้อยู่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ผมเล่นเกมเดียวนะ <laughs> เพราะเดี๋ยว รีบไปทำงานอื่นนะครับ น่าจะว่างตั้งแต่ อาทิตย์หน้านู่นแหละ แลดูช่องที่สองจะไม่มีใครเข้าได้เลย โห ใจเย็น อืม
มาเลยมาเลย
เงี้ยว หนีไม่พ้นต้องไปเล่นห้อง ห้า เอ็ม นะครับ <laughs> รู้สึกห้อง เล่นหัดเทพ โอเค หัดเทพก็ได้
มาเลยมาเลย
<laughs> จะเล่นได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค ตอนนี้ห้อง สิบ เอ็ม มันมีปัญหาเล่นสี่คนลำบากมากนะฮะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ผมอัดเนี่ย แม่งจะหาห้องไม่ได้เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่า แต่ดูตานี้จะมีปัญหาเรื่องตังค์นะ
คนที่สอง
ถ้าเขาใส่หมีมาเราอาจจะ <laughs> จนได้เลยทีเดียว โอ้ นี่มีฉีกนางฟ้า มีดูด
ดับเบิลสิบสอง
คนนี้ของครบ ยกเว้นหมวก
ดับเบิลแปด
โอ้ ต้องแม่นนะเนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เก้า
เท่าไหร่ แปด เอ็ม
ตาฉันแล้ว ดับเบิลสิบสอง เลือกพื้นที่ที่จะสร้างตาฉันแล้ว
โอเค
สาม
แต่ดีหมวกเรายังจะออกดีอยู่นะ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
double หก
มันน่าเอานะ แต่ทำไมมันแพงจังวะ <laughs> อันนี้มันมีหมีก็ไม่มี
เจ็ด
กรณีถ้าฝ่ายตรงข้ามมาแถวๆตรงนี้สักสองคนผมก็จะไปดูดเลยนะกัน สี่ เอ็ม อะโคตรแพงเลย คือตังมันตาละ ห้า เอ็ม ไง แต่แมปมันเป็นแมป สิบ เอ็ม หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่งั้นไหม
หก
นอนรอ นอนรอเลยเนี่ย โอ้ ออฟก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย ไม่มีออฟอะไรดีๆเลย ออโต้ <laughs> อ๋อ อีกคนนึง เบิ้ลมาเลย
สาม
ว้า สามเอง
ตาฉันแล้ว
อ่ะ ลองไปดูดดู อันนี้เป็นดูดราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า มันจะเขียนตรงหมวกเนี่ย ค่ามาทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยอด ยอด
เราใช้นางฟ้าก็ขาดนะครับ แล้วเราก็รวยเลย <laughs> จบ
สิบเอ็ด
บินป่ะ
เสี่ยงดวง
มีบริจาค <coughs> บริจาคให้เรา <coughs> เราคนจน เย้
สิบเอ็ด
คนนี้เห็นทีจะ ดับ
เสี่ยงดวง
สนิทตั้งแต่รอบแรก เดินวาร์ปได้
ยอด
ยังมีกู้อีกอะ ว้าสุดจัด
ตาฉันแล้ว double สิบสอง ตาฉันแล้ว
สร้างเลยนะครับ สิบเอ็ด <coughs> โอ้ หมวกออกตลอดเลย
ใช้การป้องกัน
ถามว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับ <laughs> ลูกเต๋าไหม ไม่มี <laughs> อาจจะเกี่ยวก็ได้ ใช้ลูกเต๋าดีอะไรเงี้ย เห็นไหม เขาบางคนก็ยังใช้ลูกเต๋าเก่าอยู่เลย โอเค น่าจะจบเร็วนะตานี้
Double แปด
จบเร็วก็ไม่มีเพิ่มรอบนะ <laughs> เอา เออ
หก
เออ <laughs> ทำไมมันวิ่งรอบแมปวะ มึน ตอนนี้ได้บินเลยก็ไม่ได้บิน
Double
อืม ทำไมต้องหนีกันไปหมดด้วย
ดวง ได้พรจากพระเจ้า
<coughs> อ๋อ เป็นไปได้ก็รีบจบเลยละกัน ออโต้กันหมดเลยเนี่ย <laughs> คือตอนแรกจะกดสี่ มือมันลื่น <laughs> กดปุ๊บ หลุดปั๊บ โอ้โห รวยเลย เบิ้ลหก คนนี้น่าจะบินแล้วนะฮะ ดีใจทำไม ก็หายเล่นลายเลย อ่ะ จบ
เจ็ด ตาฉันแล้ว เก้า
หวยมา โอเค ทริปเปิลก็ได้มั้ง ถ้าลายอาจจะยากขนาดนี้
ตาฉันแล้ว
สิบ โอ้โห ขอสองได้ถึงสิบ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าใบละหมวกอันนี้ก็ออกดีนะ เออว่ะ
สาม
ลืมไปเลยว่าใส่นี้มา เก้า โอ้ ไม่น่าเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
<coughs> ลายหายไปละ จะบอกตรงเลยว่า อยากเล่น ให้มันล้มละลายมากกว่า
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ไม่ถึง วาย คูณสองอีก <laughs> เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้โห ลายนี้แม่งน่ากลัว
ตาฉันแล้ว
บินโอเคจบเกมแล้วนะครับ ก็ ก็ลากันไปเท่านี้ก็มาโชว์ว่า เต่ามันดียังไงนะฮะ ก็ดีเนาะคุมเต่าทั้งสี่สิบ เออก็ดีนะ พี่ก็ให้ดูแล้วเนาะ <coughs> ถึงจะยังดูกันไม่สุขใจ แต่ขี้เกียจให้ดูแล้ว จบเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแล้วอะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปยาว บ๊ายบาย